สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ใบเตย สุธีวันเบี้ยวนัด DSI สุดท้ายโผล่ร่วมงานแบรนด์ดัง ก่อนแชะรูปรัวลงไอจี ต้องบอกเลยว่าแม้จะขอเลื่อนนัด DSI ถึง 2 ครั้ง แต่ทางด้านใบเตย สุธีวันก็ไม่ได้มีความเครียดแต่อย่างใด แถมต้องบอกเลยว่าตอนนี้เธอนั้นคัมแบ็กกลับมาช้อปปิ้งแบรนด์เนมชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ว่าจะต่างหูกระเป๋า ด้านเจ้าตัวยังบอกอีกว่าซื้อมาขายไปล่าสุดเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้ออกมาแฉลากไส้สาวใบเตย หลังเจ้าตัวไม่ไปตามนัดของ DSI แถมยังส่งทนายไปเลื่อนถึง 2 รอบ แต่กลับออกอีเวนต์ของแบรนด์หรูอย่าง Dior ซึ่งจัดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 19 ตุลาคม แถมยังโพสต์ลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวด้วยว่า DSI นัดฉันไม่ไป ดีเดียวที่ฉันสนใจคือ Dior ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นว่าจังหวะโบ๊ะบะมาก อีกท่านบอกว่าสงสารและเห็นใจผู้เสียหายมากๆเลยค่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับ Forex 3D แต่ละคน คือเอาเงินผู้เสียหายมาสนองอัตตาตัวเองทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่องผู้หญิงทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งสร้างอัตลักษณ์ตัวเองใหม่ ทั้งของใช้ฟุ่มเฟือยสารพัดที่เงินตัวเองมันเติมเต็มไม่ได้ ใช้เงินคนอื่นยิ่งกว่าเศษกระดาษโดยไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรเลย ว่าผู้เสียหายเขาหามายากลำบากขนาดไหนเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ